แจก สาม วิธีที่ทำให้ภาพดูละมุนขึ้นแบบนี้ใน ibisPaint ทำยังไงไปดูกันเลย อันนี้เราก็คือวาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีแยก layer เส้น แล้วก็ layer สีแบบนี้ อย่างแรกที่เราจะทำก็คือทำให้หน้ามันดูผ่องขึ้น เราจะสร้าง layer ขึ้นมาไว้บนสุด ใช้สีน้ำตาลเข้มกับ Airbrush มาระบายตรงหน้าตัวละครแบบนี้ให้ทั่วหน้าเลย จากนั้นก็เปลี่ยนโหมดเป็นจอภาพ และก็สามารถปรับความจางได้ตามใจชอบเลยนะ วิธีต่อมาก็คือเปลี่ยนสีเส้น ก็ไปที่ layer ที่เราตัดเส้นไว้ จากนั้นก็สร้าง layer ขึ้นมาใหม่ กด Clipping Mask ดูสีเงาของผิวตัวละคร แล้วก็ปรับให้มันเข้มกว่าเดิม แล้วก็ค่อยๆ ระบายเปลี่ยนสีไปทีละจุด วัตถุไหนสีอะไร ก็เปลี่ยนสีเส้นจากสีดำเป็นสีของวัตถุนั้นๆ ที่เข้มขึ้น แต่ถ้าตัวละครผมสีดำก็ไม่ต้องเปลี่ยนสีเส้นก็ได้ ตรงในส่วนของใบหน้าก็ต้องเปลี่ยนสีเหมือนกัน พอเปลี่ยนสีเส้นเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ และขั้นตอนสุดท้ายวิธีที่ สาม ที่เราจะทำก็คือ เราจะทำให้ภาพมันมีความฟุ้งขึ้น กดเพิ่ม layer จากผ้าใบ ไปที่ฟิลเตอร์ในหมวดเบลอ เลือกเบลอฉากหลัง แล้วก็ปรับรัศมีให้ไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โดยประมาณนั้น กดติ๊กถูก กดคัดลอก layer แล้วก็ปิดตาไว้ก่อน มาที่ layer ข้างล่าง ไปที่ฟิลเตอร์ กดที่ปรับสี แล้วก็มาที่โทนสี ความอิ่มตัว ความสว่าง ถ้าเจอสีขาวดำแบบนี้ ก็กด refresh หน่อย ให้มันมาอยู่ที่ค่าเริ่มต้น ปรับความอิ่มตัวไปที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความสว่างที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ตัวเลขไม่ค่อยแน่นอนก็แล้วแต่ความชอบ เปลี่ยนโหมดเป็นวางซ้อนหรือ overlay แล้วก็ปรับให้จางลงให้ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็มาเปิดตา layer ข้างบน ตรงนี้ไม่ต้องปรับสีอะไรทั้งนั้นก็คือแค่ปรับลด opacity ลงมาเฉยๆ เท่านี้ภาพรวมของงานมันก็จะดูมีความละมุนขึ้น เดี๋ยวจะเปรียบเทียบก่อนหลังให้ดู อันนี้คือก่อนเบลอ ส่วนอันนี้คือเบลอแล้วก็จะดูละมุนขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหม ลองไปทำตามกันดูนะ